ไป
ทำไมคะอาจารย์
ประชุมแล้ว
เหรอคะเห็นอาจารย์เห็นข่าวไหมคะ
ไม่เห็นเลย
มันมันส่งผลกระทบกับอาจารย์มากไหมคะ อยากให้อาจารย์ชี้แจงหน่อยค่ะ
ผมว่านะ ช่วงนี้พวกเราทุกคนนะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะนะ ต้องร่วมใจกันนะ ช่วยกันดูแลให้การเมืองเนี่ย ดี ให้บรรยากาศการเมืองไทยเนี่ยดีนะครับ การเมืองนี่สำคัญมากนะแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกคน เพราะการเมืองดีเนี่ย เศรษฐกิจมันก็จะดีตามสังคมก็จะดีตาม ถ้าบรรยากาศการเมืองไม่ดี งานการมันก็เดินไม่ได้ ทุกคนก็จะเดือดร้อนรวมทั้งพวกเราด้วย ฉะนั้นต้องช่วยกัน ข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะไม่ว่าใครจะพูดอะไร จริงเท็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเราเสนอให้น้อยหน่อยในสิ่งที่ ไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะมันก็จะช่วยการเมืองได้ใช่ไหม คนดีๆเนี่ยนะ เราต้องการให้เข้ามาอยู่ในเมืองไทย เข้ามาให้ช่วยทำงานการเมืองใช่ไหม เราเห็นว่าตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะรัฐมนตรีอย่างเช่นกอบศักดิ์เนี่ย คนดีคนเก่ง ซื่อสัตย์สุจริต เขาก็อยู่การเมืองไม่ได้ แล้วถ้าทยอยไปทีละคนเนี่ย ใครจะทำงานใช่ไหมครับ พวกเขาไม่ได้เดือดร้อนนะนะ คนอื่นต่างหากที่จะเดือดร้อน นะครับช่วยกันนะครับผมมองว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันรู้จักกันทั้งนั้นนะนะ ข่าวอะไรที่มันไม่นั่นนะก็อย่าไปพูดอย่าไปถามหยุดได้แล้วนะ
อาจารย์
แต่ว่าข่าวที่เกิดขึ้นนี่มันก็มาจากบรรดานักการเมืองที่
ก็ไปถามที่เขาคนที่เขาพูดสินะ ไม่ต้องมาถามผมหรอก
อาจารย์ค่ะแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจ
เนี่ยข่าวข่าวดีๆเนี่ยนะเดี๋ยวตามไปสินะ
ในเรื่องเศรษฐกิจอาจารย์
เดี๋ยวเขาจะฟื้นฟู
ถือว่าถือว่าวันนี้
อสมกใช่ไหม
อาจารย์นายก
แต่
บ่ายนี้เขาก็จะไปดูว่ามีมาตรการเพิ่มเติมอะไรอีกไหม ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีต่อประเทศนะครับ
งานที่อาจารย์วางไว้ล่ะคะที่อาจารย์ได้ฝากในส่วนของให้คิดเรื่องงบประมาณให้ทุกคนนะพิจารณาที่เป็นงบที่มีรายได้ขึ้นมาอาจารย์วางงานตรงนี้ไว้ยังไงคะเห็นว่ามีการ
เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยผมก็จะไปตามงานไปดูว่ามาตรการต่างๆได้ไปถึงไหนยังไง และครึ่งปีหลังเนี่ยควรจะมีอะไรเพิ่มเติม อยากให้ทุกคนช่วยกันคิดในสิ่งเหล่านี้นะครับ
หมายถึงอาจารย์ก็ยังมั่นใจว่าในส่วนคนดีๆที่ทำเศรษฐกิจก็น่าจะยังอยู่ต่อในการทำงานนะคะ
คนดีมีเยอะนะในเมืองไทยอยากให้เขาเข้ามานะครับเข้ามาได้เชิญเข้ามาเลย
อาจารย์
นะครับคนที่อายุมากเราจะได้ถอยไป
แต่ตอนนี้อาจารย์จะถอย
นายกคิดเหมือนอาจารย์ไหมคะ
อ้าวท่านยศเป็นคนดีใช่ไหม ท่านก็ต้องคิดเหมือนกันเลยใช่ไหม การปรับครมก็อยู่ที่ท่านอยู่แล้วอะนะช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีๆหน่อย
อาจารย์คะแสดงว่าตอนนี้อาจารย์ทำงาน
อ่ะนี่นี่นี่ขนาดเตือนบอกว่าพูดในสิ่งที่มันสร้างสรรค์หน่อยนะ
แสดงว่าช่วงนี้หลายหลายคนนี่คือเล่นการเมืองมากเกินไปใช่ไหมคะ
อ่า ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ
มากกว่าทำงาน
ผมจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย เอาใจใส่ตั้งใจ แล้วก็พูดคุยกันในสิ่งที่ช่วยบ้านเมืองได้นะ
อาจารย์คะเท่าที่ประเมินเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจ
ใครมาใครไปไม่สำคัญหรอก
เศรษฐกิจ
สำคัญ
เศรษฐกิจหลังจากนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา
ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไป
ประมาณแค่ไหนคะอาจารย์
คำถามเหล่านี้นะตอบแล้วตอบอีก
อาจารย์อาจารย์มองใครไปบ้างไหมคะในการช่วยงานอาจารย์ทำเศรษฐกิจอะค่ะ
คนดีๆมาได้ทั้งนั้นนะครับเวลคัมนะ
รอบหน้าอาจารย์ยังอยู่ใช่ไหมคะ
วันนี้จบหรือยังคะอาจารย์คะ วันนี้จบใช่ไหมคะ
อาจารย์ใส่หน้ากากด้วย
ถ้าติดได้ก็จะได้เข้าหาหมอแล้วไง
โอ้